ห้องไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยแล้วเขาไม่ลาพี่เลยเนี่ยเขาให้คนมาขนไปเมื่อไหร่พี่ก็ไม่รู้เหลือรูปไว้รูปของพี่ทิ้งไว้อยู่รูปเดียว ตอนนี้พี่คิดว่าพี่ว่างเปล่าแล้วสำหรับเขาอโหสิทุกอย่างพี่วันแรกเนี่ยเมื่อวานที่พี่ขึ้นไปดูที่ห้องพี่ตกใจมากเลยห้องไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยแล้วเขาไม่ลาพี่เลยเนี่ยเขาให้คนมาขนไปเมื่อไหร่พี่ก็ไม่รู้เหลือรูปไว้รูปของพี่ทิ้งไว้อยู่รูปเดียว อยู่โดดเดี่ยวเนี่ยรูปพี่อยู่ในห้องนั้น ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะวางไว้ที่หัวเตียงเลยนะคู่กับรูปเขา นะครับขนทุกอย่างมันไม่มีเหลือเลยสักอย่างหนึ่งพี่ช็อก
รวมทั้งเสื้อผ้าที่พี่ซื้อให้
ใช่ทุกอย่างเสื้อผ้าเลยก็ไม่เหลือเลย
อยากให้เขาเอามาคืนไหมคะ
โม่ไม่ต้องหรอกค่ะ <laughs> ให้แล้วให้เลยรักแล้วรักเลยแต่ว่าอโหสิตอนนี้ขอว่าอโหสิกันดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องมาเจอกันนะคะก็ต่างคนต่างจากไปเขาก็จะอวยพรให้เขาโชคดีความฝันของเขาคือเขาอยากจะเป็นนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดังพี่อยากให้เขาสร้างให้เขาเป็นนักพูดที่ยิ่งใหญ่นักพูดธรรมะที่ยิ่งใหญ่แต่เขาไม่ต้องการนะคะเขาอยากจะเป็นนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดังก็มันเป็นทางเลือกของเขาซึ่งมันตรงเนี่ยมันไม่ตรงกันสักอย่างเลยพอมันไม่ตรงกันมันก็คุยกันยากเขามองเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่แต่พี่มองว่าเรื่องภาพเป็นเรื่องใหญ่เพราะมันกินได้นานแล้วก็ยังมีคนแบบไหว้เราอยู่ตลอดแต่เขาบอกเขาไม่ต้องการให้ใครไหว้หรือกราบเขาต้องการให้คนมากอดพี่ก็จะบ่นกับเรื่องอย่างเงี้ยว่าเจอใครต้องแบบอย่ามองว่า
ค่ะ
เขาเป็นดอกไม้ริมทางหรือว่าอะไรนะคะอย่าไปกอดเขาเนี่ยไม่ได้ผู้หญิงไทยเขาถือนะว่าไปกอดกอดอย่างเงี้ยเขาอาจจะขาดนะคะถ้าไปกอดคนนู้นหรือหอมคนนี้มันทำไม่ได้นะคะ
พี่ติ๋มเข็ดไหมคะกับการช่วยคนอย่างนี้
อันนี้ ที่จริงก็ไม่เข็ดนะคะเพราะว่าพี่ว่าทุกอย่างมันมีมาแล้วมันก็ไปมันถึงเวลามันก็ต้องมาเจอกันมันใช้กรรมกันนะนี่กรรมก็หมดเร็วมากเลยแค่เดือนเดียวแล้วพี่วุ่นวายมากเลยเดือนนี้ถามลูกน้องสิเกือบจะไม่ได้คุยกับใครในแผนกไหนวุ่นวายกับซื้อของให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็อยากจะได้ตู้ไวน์ในห้องนอนนะพี่ก็ต้อง เขาอยากได้ตู้ไวน์ก็ไม่อยากให้เขาแบบ พี่ก็ไม่รู้เขาดื่มไม่ดื่มนะแต่คนมาเล่าว่าพี่ดื่มพี่ก็พยายามไม่เชื่อเพราะเชื่อแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีนะคะเราก็ไม่ยอมเชื่อเขาบอกดื่มไวน์เป็นนะพี่ก็ไม่เชื่อแต่ว่าเขาขอตู้ไวน์ไว้พี่ก็ซื้อให้
ค่ะ
ก็คิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งเขาคงได้ดื่มแน่นอน
พี่ติ๋มคะ ถ้าเกิดเขาดูอยู่อยากบอกอะไรเขาคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาดูอยู่อยากบอกอะไรเขาคะ
ก็บอกว่าขอให้เขาโชคดีแล้วก็พี่อโหสิให้ทุกอย่างนะคะไม่ต้องมาเจอพี่ไม่ต้องมา คิดถึงพี่อีกแล้วนะคะไอสิ่งที่พี่ทำให้ไม่ว่าพี่จะทอดไข่เจียวให้เขาเวลากลางดึกนะคะเขากลับมา หิวมากเลยอะไรเงี้ยนะก็จะไม่มีเสียงนั้นอีกต่อไปแล้ว